ลูกศิษย์มือใหม่ไปออกรอบในสนามที่กรีนเร็วจีครับ เร็วแบบไม่เคยพัตต์กรีนเร็วแบบนี้มาก่อน และบ่นว่ากรีนเร็วเหมือนกระจกเลยโปร แตะนิดเดียวเลยหลุมไปเกือบพันธง เอาไม่อยู่ หา feeling ไม่เจอเลยครับ ผมบอกว่าถ้าหา feeling ไม่เจอ ให้ทดลองเปลี่ยนที่ grip pressure ดูครับ ถ้าเราต้องพัตต์บนกรีนเร็วมากๆ ขอให้จับ grip แผ่วเบา แตะเบาๆครับแผ่วๆ ถ้ากรีนเร็วจริงๆ จับแบบไม้ถ้าจะหลุดมือครับ เวลาที่เราจับไม้เบาๆ แผ่วๆ หัวไม้จะสวิงช้าลงเองตามธรรมชาติครับ ไม่ต้องเปลี่ยนความรู้สึกเลย จับแผ่วๆ ไม้สวิงช้าลง เราจะไม่ตีลูกเลยหลุมครับ ตรงข้ามถ้าเจอกับกรีนฝืด ขอให้จับ grip ให้กระชับขึ้น เวลา grip ที่กระชับ จะช่วยให้เราสวิงไม้เร็วขึ้นครับ เด็ดขาดและตีลูกแรงกลิ้งถึงหลุมได้ อย่าลืมนะครับ ถ้าปรับ feeling ของตัวเองไม่ทัน ขอให้ปรับที่ grip pressure ครับ กรีนเร็ว จับ grip แผ่วเบา กรีนฝืด ขอให้จับ grip ให้กระชับขึ้นครับ